ทุกวันนี้ ผู้คนมีความสุขสบายมากขึ้น อะไรต่ออะไรก็สะดวกยิ่งกว่าแต่ก่อนเยอะ แต่สิ่งที่ น่าแปลกใจนะก็คือว่า คนก็ยังมีความเครียดกันอยู่มาก อาจจะมากกว่า แต่ก่อนด้วยซ้ำนะ หรือมากกว่าคน ยุคก่อนๆ ทั้งที่ สิ่งบันเทิงเริงรมย์นี่ก็เยอะนะเดี๋ยวนี้ จะดูหนังฟังเพลง ก็ สะดวกสบายมาก มีให้ฟังมีให้ดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนกับว่าหนังหรือเพลง มันลอยอยู่ในอากาศ แทบจะทุกคนทุกแห่งเลย แค่ไปดึงมันมาจากอากาศนะ ผ่านโทรศัพท์มือถือนี่ก็ มีความบันเทิงให้เสพ เรียกว่าไม่อั้นเลยก็ได้ แต่ทำไม คนจึงมีความเครียดมาก หรือเป็นเพราะว่ามีความเครียดมากก็เลยมีความบันเทิงมาตอบสนอง อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อันนี้ไม่นับนะ สิ่งที่จะให้ความสุข นะ ทางอื่นเช่นอาหารการกินเดี๋ยวนี้ก็ อยากจะกินอาหารชาติไหน อาหารภาคใดนะ ก็หาได้ง่าย ไม่ต้องรอฤดูกาลหรือไม่ต้องรอว่าจะต้องไป เดินทางไปที่นั่นที่นี่ แต่คนก็ยังมีความเครียดอยู่มาก แต่ว่ามันเป็น ผลของความสุขสบาย ก็ไม่น่าจะใช่นะ หมายความว่าความสุขสบายหรือความสะดวกสบายไม่น่าจะเป็นเหตุให้ทำให้คนมีความเครียดมากขึ้น แต่ก็เป็นไปได้ว่าการ แสวงหาความสุขสบาย มันทำให้คนเครียดมากขึ้น ก็ต้องมีเงินมีทองมาซื้อความสะดวกสบาย ยิ่งมีความสะดวกสบายมาก ก็ต้องมีรายจ่ายเยอะ ก็ทำให้เครียดมากขึ้นก็ได้ ทีนี้ความเครียดมันเป็นปัญหาใหญ่นะ ของคนในปัจจุบันเลยทีเดียว ยิ่งโควิดระบาดด้วยนี่โอ้ยิ่งคนที่เครียดหนักก็ไปใหญ่ ก็เคยมีการวิจัยพบว่าเนี่ย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลหรือไปหาหมอเนี่ย สาเหตุสำคัญคือความเครียดนะ เช่นเดียวกันเนี่ย ความเครียดก็เป็นสาเหตุของการตาย ที่สำคัญมากเลย คนตายเพราะความเครียดยิ่งกว่าตายเพราะเหล้าหรือบุหรี่ซะอีกนะ แต่ที่จริงเนี่ยไอ้ที่ตายเพราะเหล้าหรือบุหรี่นี่ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะความเครียดด้วยแหละ แต่นี่เขาไม่นับนะมันนับเฉพาะที่ ตายเพราะว่า เส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าเป็นโรคความดัน หรือโรคสารพัด ที่จริงความเครียดมันก็มีประโยชน์นะ มันไม่ใช่แค่ เป็นเหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือความตาย ความเครียดก็มีประโยชน์ มันทำให้คนนะ พยายามที่จะดึงเอาความสามารถต่างๆออกมา เด็กถ้าไม่มีการบ้าน สบายๆเรียนแบบสบายๆก็ ไม่ฉลาดนะ ต้องมีการบ้านแล้วต้องเครียดนะเพราะการเรียนบ้างเด็กถึงจะ มีปัญญามีความฉลาด ความเครียดเพราะว่าต้อง ทำงานให้ทันเส้นตายหรือเพราะแข่งขันกับคนอื่นนี่ก็ทำให้ ผลงานออกมาดีนะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์บางด้านของความเครียด แต่ก็มีคนพูดว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเครียดพอดีพอดีเนี่ยก็ ไม่เสียหายอาจจะมีประโยชน์แต่ถ้าเครียดเครียดหนักไปนี่ ก็เป็นอันตราย อันนี้ก็เป็น ความเชื่อที่ รับรู้กันโดยทั่วไป แต่ว่ามันก็มี หลักฐานหลายอย่างนะที่ชี้เห็นว่า จริงๆเนี่ยอันตรายความเครียดมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเครียดมากเครียดน้อยนะ แต่มันอยู่ที่ว่า มุมมองของคนเราเกี่ยวกับความเครียดมากกว่า หมายความว่านะ ถ้าว่ามองความเครียดว่าเป็นลบเนี่ย มันก็เกิดโทษนะ แต่ถ้ามองความเครียดว่าเป็นของดีมีประโยชน์นะ มันก็ ไม่ทำให้เกิดปัญหาเท่าไหร่ อย่างเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยก็มีการ วิจัยนะศึกษา โดยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ย เขาเอาพนักงานธนาคารเนี่ยสี่ร้อยคนซึ่งตอนนั้นเนี่ย ในอเมริกาประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ แบ่งเป็นสามกลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งก็ให้ดูวิดีโอเกี่ยวกับ โทษของความเครียด กลุ่มที่สองให้ดูวิดีโอที่เขาพูดว่าเนี่ย ความเครียดนี่มันสามารถจะทำให้เพิ่มสมรรถนะในการทำงาน ส่วนกลุ่มที่สามก็ไม่ต้องดูวิดีโออะไร ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะก็พบว่ากลุ่มที่สองเนี่ยซึ่ง ดูวิดีโอเกี่ยวกับประโยชน์ความเครียดเนี่ยบอกว่า ทำงานได้ดีขึ้นนะจดจ่อ ใส่ใจมีส่วนร่วมกับงานได้มากขึ้น แถมมีปัญหาสุขภาพน้อยลง ในขณะที่สองกลุ่มที่เหลือนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิม มีการพบว่าคนที่ มีความเครียด แต่ถ้าหากว่ามีความรู้สึกลบต่อความเครียด นะ มีโอกาสที่จะตายเร็ว ก่อนวัยอันควรมาก แต่ขณะที่คนที่มีความเครียด แต่เขา ไม่ได้เห็นว่าความเครียดเป็นสิ่งเลวร้าย นะ กับปรากฏว่า ตายก่อนวัยอันควรเนี่ยน้อยกว่า คนที่มี ความเครียดต่ำด้วยซ้ำนะ คนที่มีความเครียดต่ำแต่ว่ารู้สึกลบไม่ดีกับความเครียดนี่ กลับตายเร็ว กว่าคนที่มีความเครียด สูงแต่ว่า เขาไม่รู้สึกลบกับความเครียด กลับรู้สึกว่าเออความเครียดเป็นเรื่องธรรมดา นี่มันก็เลยทำให้ เกิดข้อสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความเครียดมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่มุมมองของเราเกี่ยวกับความเครียด มากกว่า ถ้ารู้สึกบวกนะ หรือเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันก็เป็นอันตรายนะ ต่อสุขภาพ น้อยกว่า คนที่รู้สึกลบ หรือเห็นว่ามันเป็นโทษนะ ต่อสุขภาพ ฉะนั้นที่เคยพูดว่าเนี่ยนะ ที่เคย เล่าว่าเนี่ยเจออะไรก็ไม่สำคัญเท่าว่าเจออย่างไรเนี่ย มันก็มาใช้กับเรื่องความเครียดได้นะ ถึงแม้เจอความเครียดเนี่ยก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า รับมือกับมันอย่างไรหรือมองมันอย่างไร เจอความเครียดนะแต่ว่าไม่รู้สึกลบกับมัน เห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาหรือว่าบางทีเห็นว่ามันดี มีประโยชน์ด้วยซ้ำนะ เมื่อเราเจอความเครียดเนี่ยนะ ถ้าเรารู้สึกลบกับมันหรือว่าเกิดอาการผลักไสต่อต้านมันเนี่ย อันนี้มันสร้างปัญหาให้กับเรา มากกว่าตัวความเครียดด้วยซ้ำนะ มุมมองหรือว่า ท่าทีปฏิกิริยาของเรา ต่อความเครียดเนี่ย ตัวนี้มันสร้างปัญหาให้กับเราสร้างความทุกข์ให้กับเรายิ่งกว่าตัวความเครียดเองด้วยซ้ำ ถ้ามีความเครียดแล้วก็เออเห็นว่าเป็นธรรมดายอมรับมันได้ไม่ผลักไสไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย อันนี้เนี่ย กลับจะดีกว่า แต่คนธรรมดาเนี่ยหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยนะพอ เจอความเครียดเนี่ย ยิ่งมาระยะหลังเนี่ยนะ เรารู้สึกว่าความเครียดมันไม่ดี พอมีความเครียดก็เกิดความวิตกกังวลขึ้นมา ความเครียดไม่เท่าไหร่นะแต่ความวิตกกังวล ที่มีต่อความเครียดนี่แหละนะที่เป็นปัญหา ผลักไสไม่ยอมรับรู้สึกลบกับมัน แต่ถ้าปรับใจเป็นกลางๆเออยอมรับมันได้หรือว่าเป็นธรรมดา นะ อันนี้มันช่วยลดนะความทุกข์ไปได้เยอะเลย คือมีความเครียดแต่ไม่ซ้อนเครียดนะ ความเครียดซ้อนเครียดนะอันนี้สิ่งที่น่ากลัวกว่า ถ้าเครียดอย่างเดียวนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่พอเครียดซ้อนเครียดนี่นะโอ้มันแย่เลย เครียดซ้อนเครียดก็หมายความว่ารู้สึกลบต่อความเครียดรู้สึก กลัวรู้สึกกังวลกับความเครียด มันจะทำให้ฉันเป็นโรคหัวใจไหมมันจะทำให้ ฉันมีความดันสูงไหม ไอ้ความวิตกกังวลแบบนี้ อันนี้เรียกว่าเครียดซ้อนเครียดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันน่ากลัวกว่า แต่ก็ตามเนี่ยนะทุกวันนี้มันก็ ผู้คนก็หันมาสนใจวิธีการ บรรเทาความเครียด ด้วยการทำสมาธิภาวนากันมากขึ้น คนก็ตระหนักว่ามันเครียดเพราะความคิดนะ คิดถึงเรื่องงานเรื่องการ คิดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น กับครอบครัว กับการเรียนกับการงาน กับรายได้ หรือว่ากับความสัมพันธ์ บางอย่างมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะแต่วิตกกังวลไปล่วงหน้าแล้ว อันนี้เรียกว่า เครียดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือยังไม่เกิดขึ้น เพราะใจไปอยู่กับอนาคต แต่ความวิตกกังวลบางอย่าง ที่ทำให้เครียดเนี่ยมันก็เกิดจากปัญหาที่ กำลังเผชิญอยู่ เช่นกำลังปลุกปล้ำกับงานการงานมันยาก คิดไม่ออกก็เครียด นะ แต่ถ้าหากว่าไม่คิดถึงมันมันก็ไม่เครียดนะ หลายคนเนี่ยก็ เลยหันมาสนใจเรื่องการทำสมาธิ เพื่อให้จิตสงบ จิตไม่ไปคิดถึงเรื่องงานเรื่องการไม่ไปคิดถึงปัญหาที่มันรออยู่ข้างหน้า หรือว่าไม่คิดถึง ปัญหาในครอบครัว ปัญหาในความสัมพันธ์ พอไม่คิดเนี่ยใจมันก็สงบ แล้วทำไงจะให้ใจไม่คิดนะก็เอาใจนี่มาอยู่ กับลมหายใจ นะ หรือว่า กำชับนะด้วยการ บริกรรมนะ อยู่กับลมหายใจไม่พอนะก็มีการนับ หนึ่งสอง เป็นลำดับจนถึงสิบหรือไม่ก็ภาวนาบริกรรมพุทโธ ให้ใจมาอยู่กับคำบริกรรม นะ หรือใช้คำบริกรรมเพื่อทำให้อยู่กับลมหายใจ นะได้อย่าง ต่อเนื่องนะ พอใจมันแนบอยู่กับลมหายใจเนี่ย มันก็เกิดความสงบเพราะว่า ไม่มีความคิดเกิดขึ้น นะ หรือไม่เช่นนั้นก็ไม่ต้องไปรับรู้กับเรื่องราวต่างๆนะ ไม่ว่าจะได้ยินทางหูเห็นทางตา หรือว่าทางโทรศัพท์มือถือ พอใจมันอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่มันเป็นกลางๆเช่นลมหายใจ นะ หรือว่าท้องที่พองยุบ นะ หรือว่า กายที่เคลื่อนไหวไปมาเนี่ย มันก็ไม่มีความคิดเกิดขึ้น พอไม่มีความคิดเกิดขึ้นใจก็สงบ พอไม่รู้รับรู้เรื่องอะไร ที่เคยทำให้เกิดความรู้สึกรำคาญใจ นะ มันก็นิ่งได้นะ อันนี้เป็นวิธีที่หลายคนเนี่ย ใช้เพื่อ บรรเทาความเครียด นะ มันเป็นช่วงของการ พักใจ หรือว่า เว้นวรรคนะ เว้นวรรคให้กับชีวิต ไม่ต้องไปคิดเรื่องงานเรื่องการ ไม่ต้องไปรับรู้ ปัญหาต่างๆในครอบครัว หรือว่า ในโลกภายนอกเนี่ย พอใจสงบใจนิ่งนะ มันก็เกิดความสบายเกิดความผ่อนคลาย ก็เกิดความสุข แต่ว่าพอเปิดตาเมื่อไหร่หรือว่าพอเลิกการทำสมาธิเมื่อไหร่นะ จิตเนี่ยมันก็ หันนะ ไปคิดไปปรุงเหมือนเดิม ไปคิดนึกเรื่องงานเรื่องการ คิดถึงปัญหาที่รออยู่ข้างหน้า เกิดความวิตกกังวลขึ้นมา ก็กลายเป็นเครียดใหม่ หรือหรือไม่ก็บางทีก็เกิดความหงุดหงิดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายคนที่ ทำสมาธิเพื่อผ่อนคลาย ความเครียดมันก็มันก็หายไปชั่วคราวในขณะที่ ทำสมาธิ ความเครียดมันหายไปในขณะที่จิตมันนิ่ง นะแต่พอจิตไปรับรู้เรื่องราวต่างๆหรือพอจิตมันขยับ มันก็ออกไปคิดนั่นคิดนี่ ไหลไปตามความคิด แล้วก็เครียดใหม่หงุดหงิดใหม่ บางทีหนักกว่าเดิมนะ เพราะว่าจิตสงบนะ นะพอทำสมาธิแล้วมันสงบ นะ มันเป็นความสุข แล้วพอเคลิ้มคล้อยกับความสุขนั้นเนี่ย แล้วในเวลาต่อมาเพราะว่าไอ้ความสงบ นะ ที่มันเหมือนน้ำชโลมใจเนี่ย มันหายไปซะละ ก็ไปรับรู้เรื่องอะไรต่างๆมากมาย ในที่ทำงานในบ้าน หรือว่าเพราะว่ามันมีความคิดเกิดขึ้น ที่จริงเนี่ยแม้จะมีไปรับรู้เรื่องอะไรต่างๆนะหลังจากการออกจากสมาธิ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเครียดจะต้องหงุดหงิดเสมอไปนะ หรือแม้กระทั่ง เมื่อถอนจิตออกจากลมหายใจแล้วมันมีความคิดเกิดขึ้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเครียดจะต้องหงุดหงิดเสมอไป หากว่า เรามีความสามารถในการรู้ทันความคิด เวลามันมีความคิดเกิดขึ้นเนี่ย แทนที่จิตมันจะไหลลอยไปตามความคิดหรือหลงเข้าไปในความคิด มีสติรู้ทัน มีสติรู้ทันเนี่ยมันก็ ใจมันก็ไม่ไหลเข้าไปในความคิด เรียกว่าปล่อยหรือวางความคิดลงด้วยซ้ำ มันก็สงบได้นะ มันก็ คลายเครียดหรือหายจากความเครียดได้นะ แต่ว่า หลายคนหรือคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาพูดถึงการคลายเครียดก็นึกถึงแต่ว่าการให้ จิตเนี่ยมันแนบแน่นอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ที่เป็นกลางๆเช่นลมหายใจเพื่อว่ามันจะได้ไม่คิดอะไร พอไม่คิดก็ไม่เครียด พอไม่คิดก็ไม่หงุดหงิด แต่พอคิดเมื่อไหร่ หรือพอจิตมันออกมาจากลมหายใจ กลับไปทำงานทำการต่างๆรับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายก็เครียดใหม่หงุดหงิดใหม่ มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ ถ้าว่าเราฝึกให้ จิตมีความสามารถในการรู้ทันความคิดได้ไว ไอ้ความสามารถในการรู้ทันความคิดเนี่ยนะมันเป็นงานของสตินะ ทีนี้นอกจากว่าแทนที่เราจะเป็นในเรื่องการฝึกจิตให้หยุดคิด เพื่อมันจะได้นิ่งเพื่อมันจะได้สงบ นะ แทนที่เราจะ หลับตา น้อมจิตอยู่กับลมหายใจเพื่อที่มันจะได้ไม่ไปรับรู้อะไร ข้างนอก นะ สิ่งที่ควรทำควบคู่กันไปด้วยคือเนี่ยการที่เราฝึก ให้จิตมีความสามารถในการรู้ได้ไว รู้อะไรนะ รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ฝึกจิตให้นิ่งนะได้ไวนี่เป็นเรื่องดีนะ เราก็ควรจะมีความสามารถในการทำสิ่งนี้ด้วยนะ มันช่วยทำให้ ผ่อนคลายจากความเครียดนะ แต่ว่า ถ้านั้นไม่พอนะฝึกจิตให้นิ่งแล้วเนี่ย เราต้อง ฝึกจิตให้มีความรู้ได้ไวด้วย นิ่งได้เร็วแต่ขณะเดียวกันก็รู้ได้ไว รู้ได้ไวคือรู้ทันความคิดได้ไว รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง อันนี้เป็นความสมดุลที่เราไม่ควรมองข้ามนะ เคยพูดไปแล้วว่าเนี่ยเรา ต้องพึ่งพาอาศัยความสมดุลหลายอย่างหรือควรพัฒนาให้เกิดความสมดุลหลายอย่าง เช่นความสมดุลระหว่างกายกับใจสมดุลระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ สมดุลระหว่างศรัทธากับปัญญา สมดุลระหว่างนิ่งกับรู้นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะนิ่งได้ไวแต่ก็รู้ได้เร็ว แต่ว่า หลายคนเนี่ย ไปคิดแต่ว่าเนี่ย ไอ้การนิ่งเท่านั้นนะที่จะช่วยทำให้ หายเครียดได้แต่ที่จริงการรู้ได้ไวนี่ก็สำคัญนะ ช่วยทำให้ ไม่หลงเข้าไปในความคิดจนกระทั่ง เกิดความเครียดเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา หรือแม้กระทั่งพอมีความเครียดเกิดขึ้นมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นก็ยังไม่สายที่จะรู้ทันมัน หรือเห็นมัน ไอ้การเห็นหรือรู้ทันความหงุดหงิดหรือความเครียดนี่ก็สำคัญนะ ความเครียดมันเกิดขึ้นอันนั้นยังไม่ใช่ปัญหาถ้าเรารู้ทัน หรือเห็นมันนะ อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนบอกเนี่ยเห็นอย่าเข้าไปเป็น มีคราวนึงหลวงพ่อท่านไปสอบอารมณ์ นักปฏิบัติคนหนึ่งซึ่งมาอยู่ที่นี่ได้ สามสี่ วันแล้ว ท่านก็ไปถามว่าเป็นยังไง เธอก็ตอบว่า ไม่ไหวเลยหลวงพ่อวันนี้แย่จัง มันเครียดมันคิดมาก หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อก็ท้วงว่าเนี่ย ยังตอบไม่ถูกนะตอบใหม่นะ เธอก็คิดสักพักแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย วันนี้หนูเห็นมันเครียด อ่าหลวงพ่อก็บอกโอ้อย่างนี้เสียดีนะ นักปฏิบัติต้องดูอย่างนี้แหละ ดูอย่าเข้าไปอยู่เห็นอย่าเข้าไปเป็น ความเครียดมันไม่ทำร้ายหรอกนะถ้าเราเห็นมัน เช่นเดียวความคิดหรืออารมณ์ต่างๆไม่ใช่ว่ามันจะเป็นอันตรายหรือเป็นภัยกับเรา เมื่อมันเกิดขึ้น หลายคนเห็นว่าความคิดนี่มันหรือว่าความฟุ้งซ่านนี่มัน รบกวนเราก็เลยพยายามที่จะ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันไม่คิดไม่ให้มันฟุ้งซ่าน จนกระทั่งบางทีเขาไปบังคับจิตให้หยุดคิด แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เพียงแค่เรารู้ทันมันหรือเห็นมันนะ มันก็ ไม่มีพิษไม่มีภัยหรือหมดพิษสง ความเครียดก็เหมือนกันนะ แทนที่เราจะพยายาม ทำทุกวิธีทุกวิธีทางเพื่อไม่ให้เครียด รวมทั้งการทำให้ใจมันหยุดคิดจะได้ไม่เครียดไม่หงุดหงิด อันนั้นก็ดีอยู่นะแต่ว่าที่ควรทำควบคู่ไปด้วยคือการ ฝึกสติให้ รู้ทัน ความคิดและเห็นความคิด นะ พอได้รู้ทันมันเห็นมันนะ ไอ้ความเครียดมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เห็นความเครียดแต่ไม่เป็นผู้เครียดเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลย อันนี้นอกเหนือจากวิธีอื่นที่พูดมาเนี่ยเช่นการยอมรับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาหรือว่าเห็น ว่ามัน มีประโยชน์มองไหมมอง มองแง่บวกนะ รวมทั้งการฝึกจิตให้นิ่งแล้วเนี่ย ที่สำคัญไม่น้อยเลยคือการที่ มีสติรู้ทัน หรือเห็นมันได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเห็นความเครียดหรือว่ารู้ทันความคิด ที่เป็นตัวการทำให้เครียดนะ ต้องฝึกตรงนี้บ่อยๆนะ ถ้าว่า รู้สึกว่าความเครียดมันรุกรุมเร้าจิตใจเรา นะ อย่างที่พูดไว้เนี่ยนะ เจออะไรก็ไม่สำคัญเท่าว่าเจออย่างไรเจอความเครียด ไม่สำคัญเท่ากับว่า เจอมันอย่างไรนะเจอมัน นะ ด้วยอาการที่ยอมรับ หรือว่า เจอมันด้วย สติ ด้วยการรู้ทันด้วยการเห็นมันไม่เข้าไปเป็นอันนี้สำคัญกว่า